หรือจะชุดนี้มีกล่องยา
ได้ค่ะ ได้
ได้ อันนี้อ่ะหนูคิดให้เลยราคาเดียวกันจ้ะ
ซื้อเทียนทุกคน
300 โอเคเลย
ค่ะ
ลดราคาไปเลย
แล้วก็น้ำเราต้องเอาไหม น้ำสองแพ็คเนาะ รถไปได้ไหม
พี่วนรถเข้ามาก็ได้ เพราะว่าเที่ยงหนักเลย
เนาะ
เออ พี่ขับรถมานี่เลย มาเอาอยู่นี่เลย
มีน้ำด้วย เอาน้ำนำเด้อพี่ น้ำสองแพ็ค
ถ้าสองถุง สังฆทานชุดละ 300 สองชุด เอาธูปด้วยไหมคะ
เข้าพรรษา
ธูปก็ยังไม่มี
เอาค่ะ เอา
สอง
ซื้อของนะคะ หิวแล้วค่ะทุกคน นะคะ เรียบร้อย พามาถวายเทียนพี่น้อง วัดบ้านยายดาวเนาะค่ะเนาะ
เอ้ารถผู้ใด
ประมาณนี้ละค่ะ
จ้ะ รถเขาเจ้ามาจ้ะ
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย มาฮอดสิค่ำแล้วเนาะนี่ ยายดาวมา 5 โมงเกือบ 6 โมงแล้วค่ะนี่
มันเฮ็ดคือกันละมั้ง
ถวายก่อนเนาะค่ะ
อยู่นำหลวงปู่นี่
นี่ค่ะ พระอาบน้ำฝนเนาะ เทียนหนึ่งคู่นะคะ
พูดจานกองอีเล่อยู่นั่น นั่น นั่น เลือกเอา นั่น
ก็ไปตุ้มหัวประมาณ
อืม
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสุกุละ
บังสุกุละ
ปัจจยทานัง
ปัจจยทานัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
ปิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บังสุกุลปัจจัย
บังสุกุลปัจจัย
กับทั้งของ
กับทั้งของ
ที่เป็นบริวาร
ที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระคุณเจ้า
แด่พระคุณเจ้า
ขอพระคุณเจ้าจงรับ
ขอพระคุณเจ้าจงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอให้เป็นประโยชน์
ขอให้เป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญ
ส่วนบุญ
ส่วนกุ ศล
ส่วนกุศล
ผลทานเหล่านี
ผล้ทานเหล่านี้
ไปให้แก
ไป่ให้แก่
ที่ไหนบัดพระ
พ่อมงคลพันเดียว
บิดามารดาครูบาอาจารย์พ่อกองอาจารย์สุทธิแก้ว
เจ้ากรรมนายเวร
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
นายเวร ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
อุทิศให้นี
อุ้ทิศให้นี้
เมื่อรับแล
เมื่อรับแล้ว
ว ท่านตกทุกข์
ท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากท
ขอุให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้าถึงสุข
ถ้าถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเท
ตลอิดกาลนานเทอญสาธุุ
น สาธ ก็มาถวายพร
เข้าไป พี่ปื้ม
ลุกลุกละลุกนะตายลูก
นี่ถวายลง นะคะ
จับ
คนบัดนี้
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยถามณิโชติลโสยถาม
อืม
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโก ภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
อายัญจะโขทักขินาทินาสังกัมหิสุปฏิทิตา ทีคารตังหิตายะสถานะโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจากตาอุลาลาพลัญจะภิกุณมนุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
สาธุ
แค่นี้ เอาอยู่เสื้อเขน พุทธรัตนตยังธัมมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง สรณังคัสสามิสังมิตาภุกายปะอปามาจุปะติมสังวังคู
บรรยากาศในวัดนะคะ ก็จะมีหลวงปู่อยู่รูปเดียวเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีสมุนนะคะ ขายตัว นี่แหละค่ะ บริเวณวัด ร่มรื่นนะคะ ทุกคนเนาะ ไปแล้วค่ะ อันนี้วัดบ้านยายดาว เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปอีกวัดหนึ่งค่ะ พาชมวัดพี่น้อง พาชมวัดนะคะเนาะ บรรยากาศในวัดเนาะค่ะเนาะ เอาไหม อ๋อ มื้อนี้เพิ่น
เอาอันนี้ใส่จังซี่
กับข้าว เดี๋ยวเฮาสิไปครัวเด้
เราก็เข้านี่ไปไว้ครัว นี่
ต้องเพิ่นสวดแล้วก่อนเนาะ
แต่อันนี้มาใส่จานนี่แหละ นี่ดอกไม้นี่ เอาไหม
ผัดเอง
ถวายเทียนค่ะ
พอยัง
พอแล้ว
นี้จงอนุโมทนาในกุศลผลแห่งการทานในวันนี้แล เมื่อท่านทั้งหลายได้รับอานิสงส์นี้แล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายนี้จงมีความสุขทุกทั่วหน้ากันเทอญ
สาธุ สาธุ
เรียบร้อย
นี่ เอาพระอาจารย์ด้วยทุกคน
เขาใส่รวมกันหมดเลยบ่
อะไรไม่ใช่ อันนั้นของเขาแยก เขาฝากมา
ฝากมาก็แยก
เอาแม่
ไม่ต้องใส่ เอาเป็นถุงแบบนั้น
ขวดอะไร
อยู่บ้านเฮานี่บ่หนู หนูหรือว่าไปหาเลาะ ผู้ใดยังบ่ได้สอบ สอบยังบ่ได้บ่เมื่อกี้นี่
บ่ได้ครับ
โอ้ เอา กินข้าวน้ำแม่ก่อน ไปมาเด้อ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าจน อย่าจนก่อนไผ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มาร อุปัทวะอันตรายทั้งหลาย จงอย่ามีเกิดแด่เราท่านทั้งหลายที่มากระทำมังคลกรรมในมื้อนี้ ไปไสมาไสก็ให้คนฮักคนแพง ไปไสมาไสก็ให้คนเมตตาสงสาร ให้มีโชคชัยมงคล ทุกทิศทุกทางเด้อ เอาสาธุ
สาธุ
ยะถา รับพรเด้อบาดนี้
เอาค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตรา อาจาริยูปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยะมะมัง สุริโย จันทิมา ราชา คุณะวันตา นะราปิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา ยาโม มิตตา มนุสสา จะ มัชฌัตตา เวริกาปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง จะ ติวิธัง เกปุ ขิปปัง ปาเปทะ โว มะตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปาหัง สุละเภ เจวะ ตัณหุปาทานะเสทนัง เย สันตาเน หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นาสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถา ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหินา มารา ละภันตุ โนกาสัง กันตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปาวโร นาโถ ธัมโม นาโถ วรุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตโร มะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุ มาติ เรียบร้อย